ขออนุญาตจบส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ้า ขออนุญาตจบส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ้า ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว เบิ่งวิวบรรยากาศนำข้างทางดีกว่า ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว เบิ่งวิวบรรยากาศนำข้างทางดีกว่า เลี้ยวแล้ว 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 บ่เห็นแล้วเด้อจ้าพี่น้องจ้า โอ้ ร้านนี้ก็มี ผลไม้ ไปโลด ไปโลด ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว เบิ่งวิวบรรยากาศนำข้างทางดีกว่า เลี้ยวแล้ว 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 บ่เห็นแล้วเด้อจ้าพี่น้องจ้า โอ้ ร้านนี้ก็มี ผลไม้ ไปโลด ไปโลด มื้อนี้มาเที่ยวไกลเด้อจ้า นู่นวิวภูเขาข้างหน้านู่น แสงแดดส่อง ส่องสอด ท้องฟ้าสวยงามมาก อยู่ไกลเนาะค่ะ อยู่ไกล เดี๋ยวซูม ซูม ซูมให้เบิ่งก่อนจ้า อุตส่าห์เบิ่งก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ถึงลายตานิดๆหน่อยๆ ก็อุตส่าห์เบิ่งซอยให้จบแหน่เด้อ 3 นาทีเองหนึ่งดอก บ่นาน บ่นานดอก ได้ค่ะ ได้แล้ว สำนักสงฆ์บ้านสันติสุข มื้อนี้มาเที่ยวไกลเด้อจ้ะ มื้อนี้อากาศกะสิเย็นๆ เนาะ อากาศ ท้องฟ้า ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว เบิ่งวิวบรรยากาศนำข้างทางดีกว่า มื้อนี้เอาวิวภูเขามาฝากเด้อจ้าพี่น้องจ้า ทางหน้ามันก็เอิ้นเขาอีหยังเนาะข้างหน้า ยังแสงแดดส่องส่องสอดท้องฟ้าสวยงามมาก ทางหน้ามันก็เอิ้นเขาอีหยังเนาะข้างหน้า มื้อนี้มาเที่ยวไกลเด้อจ้ะ ขออนุญาตจบส่ำนี้ก่อนเด้อจ้ะพี่น้องจ้า นี่ก็ไปไสกัน รถลึงนั่นนั่น นู่นวิวภูเขา ทางหน้านู่น นู่นวิวภูเขา ทางหน้านู่น ยังแสงแดดส่องส่องสอดท้องฟ้าสวยงามมาก ทางหน้ามันก็เอิ้นเขาอีหยังเนาะข้างหน้า แสงแดด แสง แสงแดด แสง มื้อนี้มาเที่ยวไกลเด้อจ้ะ แดดกะสีอ่อนแล้ว อุตส่าห์เบิ่งก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ถึงลายตานิดๆหน่อยๆ ก็อุตส่าห์เบิ่งซอยให้จบแหน่เด้อ 3 นาทีเองหนึ่งดอก บ่นาน บ่นานดอก โอ้ย นี่ก็ขึ้นมาบังตลอดเลย นู่นวิวภูเขา ทางหน้านู่น โอ้ย นี่ก็ขึ้นมาบังตลอดเลย แดดกะสีอ่อนๆ แล้ว แสงแดด แสง 3 นาที มื้อนี้มาเที่ยวไกลเด้อจ้ะ แสงแดด แสง 3 นาที ขออนุญาตจบส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้มาเที่ยวไกลเด้อจ้า แสงแดดส่องสอดท้องฟ้าสวยงามมาก อุตส่าห์เบิ่งก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ถึงลายตานิดๆ หน่อยๆ ก็อุตส่าห์เบิ่งซอยให้จบแหน่เด้อ 3 นาทีเองหนึ่งดอก บ่นาน บ่นานดอก นู่นวิวภูเขาข้างหน้านู่น แดดกะสีอ่อนๆ แล้ว โอ้ย นี่ก็ขึ้นมาบังตลอดเลย ขออนุญาตจบส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ้า โอ้ย นี่ก็ขึ้นมาบังตลอดเลย ได้ค่ะ ได้แล้ว สำนักสงฆ์บ้านสันติสุข แดดกะสีอ่อนๆ แล้ว 3 นาที มื้อนี้อากาศกะสิเย็นๆ เนาะ อากาศ ท้องฟ้า แสงแดด แสง เลี้ยวแล้ว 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 บ่เห็นแล้วเด้อจ้าพี่น้องจ้า โอ้ ร้านนี้ก็มี ผลไม้ ไปโลด ไปโลด แดดกะสีอ่อนแล้ว นู่นวิวภูเขา ข้างหน้านู่น ขออนุญาตจบส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ้า